Let's go Let's go <S ไปดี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 โอ้ MC หนาโอ้ขักเลยขักขักขัก เอาประส,สรานสภาพอีกครั้งเนี่ยนะสำหรับทนายทีมรกหออา้งธเยมเอรวัตรกาดทว่าใครได้ผ้า,าพีคนที่ห้องน้ำม,มากเท่ากันแค่เส้นขึ้นมากเท่นนานหาสันซองมาได้ห Cần mưa to, mưa nữa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để nhòi, quá quá cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn quá

เนอนะีนะเเลาวเขาเขาเขาเนาะาเดียวสํานักงานเาตั้งอยู่บานแก้วสําคันครบักสีไปตังักเนาะั2แพนหมอเนาะหลายทอยู่ี่นาเจ้าูีแหละเนาะแผนิหมอัก2เนาะ อ่าจุดที่หลายคนตองในคำว่าปั๊ซี่ตรงในเขาไปแต่เขาไป็สัมภาดีกว่าอสั่งนอนในจุดนั้นนะอ่าสันว่านี่บริษัทนธ์ี่เนี่เป็นบริษัทธ์เกิดว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งในตักกวบคุมตัวการแล้วก็ใไซพุ้ยถึงที่มันจิดีคึนอีกให้ว่าพักมันมีสูตรของมันไดยน่ะทุกการมีสูตจนดนี่ทั้งสู้ก็มีสูตรที่มันสามสูตรมันมีสูตรพั้นั่นแรงพลาก็ะมีสูตรโมเมนต์ใส่ไปเรื่อย มันยี่วตินพกแม่สูตรเขาเปส่ตัวคตก็คือหนึ่งกระสอบเไเดียนะเการณ์น่งห้องกระสอบกรรดูหนึ่งกบสซีนทุกตอนตอนาเหตุการการใส่เขาก็ไม่สูตรของมันมันก่ไม่อียงมาสื่อแต่ว่าเ้าาตามสูตรมันเข้าหตดกว่าไดเข้าไปคือผูพันปัวไปเดียวพันธุยาเ็นไปไหม

กูรนวาข่เท่าเล้วบ่ไปบ่แมนกับจะไปเบิดนะครับแ,แมนเดีวครับเจนได้เข้ากัเกิดมา,าสาดนึ่งเนาะอะตอนนีมเี่ยวได้ระเพืายัี่ะเป็นเ,เ,เ,เป็นยวหอโลกสองสามต่อไปทานนิจันแกวมาี่ทานนจัน ใส่คุยดีขายคุยดีนะครับมีตังใส่ได้ไปเที่ยวฟรีทานต่อไปทานสมพงศ์สีมะเสร็จทานสมพงศ์นี่บอกผูก้นี้บหมซื้สอสมพงศ์เจ้าแมนเลยเอ,ออโอ้ยจัดฮะบริษัทห้กกหองกับกาใส่ของมาวัดเด้ออ่ะขอเชินเชิญขอเชินเชิญ้าทานบนเสือทานก็บเ,เราออกมาเต้นเบิร์นเด้อออกมาเต้น ถ้าผู้ใดีไม่เป็นปลาสโล่เขาจีให้กาแฟกาแฟหนึงแท่งกาแฟหนึงแท่งตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถว

เป็นมวลเสือน,อน,น,เ,น,เ,นเพราเสือนนานาเวทีเด้อพมวลเสือนน้ำกันเด้อเตีนดีเตีนงามสื่อมลำแขกเข่าความม่มันี่ท่างบริษัทเอามีรางวัลให้เด้อมีรางวัลเสียนงามงงเ,มาาเ,มาเามตียนมวลเด้อ ผู้ได้เป็นเป็นคอเฮนเซิร์นทั้งหลายนาเวทีเด้อมวลซืนน้ำกันเด้อแต่ว่าพิเศษแขกไรที่ออกมาพร้อมเต้นพร้อมฟอนเี่อบริษัทเขามีรางวัลพิเศษให้เด้อแยกกระทานกล้าออกมาเต้นบริษัทเขากับก้าให้ของรางวัลเด้อขอเฮนเซิร์นขอเฮนเซิร์นถ้าทานพ่อเสือกทันกับน้องออกมาเต้นเมิงเด้อออกมาเต้น ผู้ใดเอามาเต้ตโโนบาสรมเขาจีให้กาแฟกาแฟรสข้นวนนะครัคบกาแฟรสไข่พันแม่สามท่านสามท่านออกมาสามท่านให้เลยสามท่านออกมาเอาแค่สามท่านเด้อเออไม่มีไหลยอยู่บ่เอาหกท่านออกมาหกท่าน,นให้บุรีรัมย์เลยเอาบุญให้บุรีรัมย์เลยออกมามีไผรเนีย่ยเส้นก็จะเป็นที Bro, yeah. s. <S มามาาเอากรรมการเด้่แทแสกเข้าไปเสื่องพี่น้องเขาเรืดอั่นมาเอาเริ่มเลยเริ่มเลยแต่ว่าเต้นหรือว่ถือเนี้ยกันเต้นโ่ถือโให้นเดื่อกาแฟเออ หมูเหลืองเหล้าเกลียวกระสีขาต่างๆของเอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องอยากได้สนใจติดต่อแับผู้นั่ของท่าน์สีผ้ามาไอ้คระสือก็พี่นอ้องผู้ผ้ามาไอ้ครับทีนนี้บริษัทพัสดุเล่าขอให้พี่น้องครับถึ้งมาโดยสวัสดิภาพนะครันสาหรับบริษัทพัสดุเล่าวันนี้ขอขอบใจ